สุดก็เจอครับปีโป้นม ยี่สิบห้าบาทขายที่เซเว่น ศูนย์นครชัยแอร์ครับ
สวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ วันนี้ไปได้นี่มาครับปีโป้รสใหม่ กว่าจะหาเจอครับ เจอที่เซเว่น ตรงศูนย์นครชัยแอร์นะครับก็เดินทางมาจาก กรุงเทพนะครับมาหนองคาย หนึ่งครับ แม่น้ำโขงครับฝั่งนู้นก็คือ ประเทศลาวครับสปป.ลาว นี่ครับ เขาบอกผสม อ๋อผสมน้ำองุ่นขาวด้วยนะกลิ่นโยเกิร์ต เออเดี๋ยวลองดูครับอันนี้ราคายี่สิบห้าบาทนะเอ๊ะทำไมตอนเด็กๆรู้สึกว่ามันแพงก็ไม่รู้ <laughs> แต่ดูพอโตแล้วรู้สึกโอ้โหได้ตั้งเยอะยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองเดี๋ยวมาดูครับ มาลองชิมกันครับ ได้กี่อันเนี่ยสามสี่ห้า ห้าสิบ น่าจะเป็นสิบห้าสิบหกอันนะ ปีโป้ครับโยเกิร์ต นี่ฮะ เป็นรสใหม่นะ ตอนแรกเห็นเขาบอกว่าขายแค่ออนไลน์ อันนี้มีขายตามร้านด้วยเพิ่งเจอ กลิ่นมันโยเกิร์ตเลยครับคือมันกินเป็นแบบเขาคงใช้กลิ่นโยเกิร์ตนะ กันครับ เนื้อก็เหมือนปีโป้ทั่วไปแต่มันรู้สึกว่า มันจะคงตัวมากกว่าปีโป้ อันอื่นนิดนึง เป็นกลิ่นโยเกิร์ตนะคล้ายๆกับ ใครเคยกินไอ้มุกุอะไรอะ ที่เป็นน้ำรสโยเกิร์ตนะ หวานๆคล้ายๆอย่างนั้นเนี่ยมีหวานแล้วก็มีหอมผลไม้ตามนิดนึง ถ้าถามผม ผมชอบแบบผลไม้แบบเดิมที่เป็นสีๆมากกว่า พวกสีเหลืองสีเขียวสีม่วงอะไรเงี้ยนะ อันนี้คือถ้าเกิดมากินแต่กลิ่นโยเกิร์ตอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะ มันก็จะอะไรครับมันจะ เยอะไปอ่ะ มันต้องกินแบบอันเนี้ยรวมกับ ไอ้รสอย่างอื่นด้วย แล้วก็กินสลับกันไปนะครับมันจะได้แบบว่ารสชาติกำลังดี อ่าไม่ไม่เบื่อไปอันนี้แบบพอมันเยอะเนี่ย ถ้ากินคนเดียวเนี่ยคงจะไม่ไหวนะครับ ต้องกินผสมกับอย่างอื่นนะก็แปลกดีอะโยเกิร์ตนะฮะ ทรงขวดก็ดูคล้ายๆยาคูตอนแรกผมนึกว่าเขียนว่ายาคูไม่ใช่ครับ เป็นโยเกิร์ตนะปีโป้ กินโยเกิร์ตนะไม่ใช่รสโยเกิร์ต ก็ถ้าซื้อมาห่อใหญ่อย่างนี้ก็ต้องหาคนแบ่งกันกินครับ นะฮะจริงถ้าผสมกับ รสอย่างอื่นด้วยน่าจะดีกว่า ต้องแช่เย็นนะครับแล้ว
สรุปแล้วเนี่ย ผมว่ากินปีโป้แบบที่เป็นรสผลไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไม่ว่าจะสีอะไรเนี่ย อร่อยกว่าครับนะ โยเกิร์ตเนี่ยมันเหมาะจะกินแบบเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนรสชาตินะ ถ้ากินเยอะๆเนี่ยคงไม่ไหว อ่ะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มีรสนู้นรสนี้กิน เพลินกว่าครับ สีม่วงก็อร่อยนะใครว่าสีม่วงไม่อร่อย อ่า แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็วิจัยปีโป้มาฝากกัน โยเกิร์ตอันใหม่ สวัสดีครับ